และรางวัลนักร้องชายขวัญใจมหาชนของทีวีพูลได้แก่ คุณแพท Power Pat ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เพิ่งแสดงโชว์ให้เราไปเมื่อกี้เองนะคะ
ใช่
เสียงของพี่แพทยังเป็นที่ติดตาตึงใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ รวมถึงแฟนเพลงก็คิดถึงเช่นเดียวกัน
เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณแพทพาวเวอร์แพทครับ นี่คือรางวัลนักร้องชายขวัญใจมหาชนมาแล้วหล่อจริงๆ เราอยากจะขอถ่ายรูปกับเขาแต่ก็ไม่กล้าเนาะ
ยังหล่อไม่เสื่อมเลยนะคะ
เออนี่นะครับ นักร้องชายขวัญใจมหาชนนะครับ
เสียงทรงเสน่ห์ด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับพี่แพท Power Pat ค่ะ ค่ะ และณโอกาสนี้นะคะ ก็ขอให้พี่แพทค่ะ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ กับรางวัลนี้ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะขอบคุณนะครับทางทีวีพูลนะครับที่ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ผมนะครับผมแล้วก็ได้เชิญผมมาในงานวันนี้ด้วยนะครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างสูงมากนะครับผมและที่สำคัญนะครับขอบคุณทุกเสียงโหวตนะครับที่ทำให้ผมได้รับรางวัลนักร้องชายขวัญใจมหาชนนะครับขอบคุณคนไทยทั่วประเทศนะครับแฟนคลับของผมทุกๆคนนะครับผมที่ช่วยกันนะฮะทำให้ผมได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับจะเป็นกำลังใจนะครับเป็นพลังในการทำงานนะครับทั้งงานที่ตัวเองรักนะครับและก็งานที่ผมตั้งใจที่จะทำเพื่อสังคมของเราต่อไปนะครับขอบคุณทีวีพูลมากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแพทพาวเวอร์แพทด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณแพทครับ
ค่ะ